สวัสดีค่ะณัฐินีตันทวิบูลย์คุณครูพี่จิจี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ บิวกิ้นหลาสันคุณครูพี่บิวค่ะ
เราสองคนนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
และช่ำชองทางด้าน
ทางด้านภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทย
Greetings, ladies and gentlemen. I am Captain Chris.
I am Captain Bob. We are from Warapat Airlines.
We will be your English captain. Let us take you to Warapat Learning Sphere.
Let us take you to Warapat Learning Sphere.
大家好，我是朱婉老师。
我是秦老师หรือจะเรียกพวกเราว่า
มา老师
กง老师
พวกเราคือ
กูรูด้าน
ภาษาจีน พบกับพวกเราในรายการ
LIVE สาระ
สาระมากมายสไตล์วรพัฒน์
เฮ้ย จริงเหรอคะ
จริงแท้และแน่นอนค่ะ
โหแล้วหนูจะได้ดูรายการอะไรบ้างเหรอคะเนี่ย
รายการของพวกเรานะคะจะพบกับรอบรั้ววรพัฒน์กอสซิบเมาส์มอย
สาระความรู้มากมาย
ภาษาต่างประเทศ
และเราจะพาไปชมไลฟ์สไตล์ของชาววรพัฒน์
ในรายการไม่ได้มีแค่พวกเราหกคนค่ะ แถมยังมี
เด็กๆวรพัฒน์อีกมากมายที่จะมาร่วมแบ่งปันรอยยิ้มไปกับพวกเราค่ะ
หูแล้วมันมีวันไหนบ้างเหรอคะ
พบกับพวกเราได้ทุก
วันจันทร์
วันพุธ
และวันศุกร์ค่ะ
ในเวลา สิบสองนาฬิกา
ติดตามพวกเราได้ที่
Okay.
แล้วพบกันนะคะ